นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้พามาชมกับทีมงาน พาเบิ่งเจ้าคุณปู่ก่อน เจ้าคุณปู่เป็นหยังเนาะมื้อนี้เนาะ เจ้าคุณปู่ปั๊มพาวเวอร์ เครื่องฮ้อน จอดพักกินข้าวกัน นี่ครับ พามาเบิ่งทีมงานครับนี่ มีนาครับ ทีมงานเสี่ยหม้อดินด่วน หนองคายดินด่วนครับนี่ มื้อนี้เป็นงานถอยครับ รับงานถอย 500 เที่ยว ว่าไงครับเจ๊ไง นั่งจดเที่ยวจนเมื่อยจนวินบ่นี่ สวัสดีครับผม ฮะ เมื่อยละ นับบ่ทัน เออ นับทันก็เบิ่งเอาตัว ติ๊กว่าทะเบียน ผมเคยเจอแล้วเรื่องงานแบบนี้ <laughs> มั่วกันหรือว่าไรปวดหัวกัน โอ้ ตักสองคันเนาะ มาแบ่งเงินกันว่าลงโตได้นะ เออ จะค่อยเอาไปใส่แด้มาดิ นี่ครับ พาเบิ่งทีมงานครับ มื้อนี้เจองานใหญ่ครับนี่ งาน 1,000 เที่ยว เสี่ยหม้อว่า โอ้ ลืมสวัสดี FC ครับ สวัสดีครับ หนองคายดินด่วน สวัสดีครับ พามาเบิ่งหน้างานครับนี่ เสี่ยดำ นี่ครับ นี่ครับ เสี่ยดำครับ เสี่ยดำดอนสูด โอ้ย ใส่ก็ใส่หลายโพด ล้อใหญ่แล้วใส่หลายกว่าหมู่อีก สบายสบายครับ ขึ้นบ่ นี่ก็เป็นป่าไม้ครับนี่ เดี๋ยวพาย่างมาเบิ่งไอ้รถแมคโครครับ ลอกนาครับพี่น้อง ลอกนาประมาณ 1,000 เที่ยว แต่ว่าผมเบิ่งแล้วนี่คือสิบ่ได้ฮอด 1,000 หรอกครับนี่ ดินหม่องนี้ วาง 500 รถนี่ก็โอเคแล้ว โอ้ แดดฮ้อนครับพี่น้อง นี่ครับ คนเฮ็ดนาก็เฮ็ดนาแล้ว โอ้ ตาย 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 เดี๋ยวพามาเบิ่งบรรยากาศแบบหาเบิ่งยากครับนี่ คนหนึ่งถมดิน คนหนึ่งดำนาครับนี่ เบิ่งหลายๆอย่างครับ มันค่อยสิบ่เบื่อ นี่ครับ เบิ่งรถครับนี่ ฝั่งนี้ดำนาครับนี่ เขาฮ้องนาโยนครับ แต่ฝั่งนี้ยังลอกดินอยู่ โอ้ ภาพนี้หาเบิ่งยากครับนี่ ถึงโยน เพิ่นปลูกข้าวกันแล้วครับ แต่ว่าฝั่งทางถมดินนี่ก็ถมครับ เร่งย่างตายครับนี่ ย่านฝนมาก่อน ถ้าฝนมาก่อนนี่ เรียบร้อยเลย โอ้ย เบิ่งครับ คนเฮ็ดนาก็เฮ็ดนา แต่ฝั่งทางนี้ก็แล้งครับ แต่ว่าน้ำนี่เพิ่นเอาน้ำโขงนี่ครับมานี่ นี่ครับ เจอครับ เสี่ยหม้อครับ ผู้รับเหมาเขาครับ นายหนาครับ นะครับ เสี่ยหม้อครับ เป็นไงครับงานครับ อธิบายงานให้เบิ่งในมื้อนี้
โอ้ พาทีมงานนะครับ
งานจักเที่ยว
ประมาณ 2,000 กว่าเที่ยวครับ ก็ได้
2,000 กว่าเที่ยว เสี่ยหม้อว่ารับ 2,000 เที่ยว นี่ครับ รถดำก็จะประมาณนี้แหละครับนี่ มันถอยไกลครับ ก็เลยต้องไปรอคิวกันแน่ เดี๋ยวเสี่ยหม้อก็จะรับนี่แหละครับคัน ในนาดีก็เป็นแบบนี้เลยครับ
อุ่นใจนะครับ
ในนาหางานดี บ่ต้องไปเดือดร้อนเรื่องบ่อดินบ่อหยังครับในนาจัดให้เบิด ผู้ลางคนว่านั่นโอ้ในนาได้หลายได้หลายมันบ่แม่นครับในนานี่รับผิดชอบเรื่องบ่อดินเรื่องตำรวจเรื่องโอ้หลายอย่าง กาซ้อยๆนะครับ คนมีหน้าที่วิ่งก็วิ่งอย่างเดียวครับ คนมี หน้าที่หางานก็หางานอย่างเดียวมันก็เลย ไปเป็นระบบมันก็เลยไปกันได้ เดี๋ยวพามาชม แคท320ครับ กับเจ้าคุณปู่ KOBELCO Mark 3ครับ200ทั้งคู่ครับนี่ โอ้เบิ่งระดับความเร็วครับนี่พี่น้อง บริต่างกันเลยครับ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง คุณปู่กับ320ไผเร็วกัน พอๆกันครับพี่น้อง พอๆกัน นี่ครับ รถอายุ 7-8 ปีกับรถอายุ30 ปีครับนี่ครับทำงานคู่กัน โอ้เป็นตะเบิงอีหลีครับนี่ รถ200ทำงานคู่กันครับเบิ้งพี่น้อง ส่วนนั้นเป็น320 DGC ครับ แคท320 DCGC DGC ไอ้หนุ่มมะกันครับ เจอกับ KOBELCO เจ้าคุณปูในตำนานครับนี่ นี่ครับแมคโครใหม่กับแมคโครเก่า เป้าถึงแล้วก็ มันขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับที่เขาใส่งานแต่ว่าสำหรับงานตักดินขึ้นดำแล้วก็งานลอกนาธรรมดาก็ ใส่สภาพนี้ก็พอแล้วนี่ครับ เงิน500,000 600,000โอ้เป็นตะเบิงพี่น้องเป็นตะเบิงมานี่ เดี๋ยวให้เบิ่งระดับความเร็วของเจ้าคุณปูกับแคทครับเปรียบเทียบกัน กับเป็นล้องรถใหม่อยู่บ่ หลายไปไหนครับ พลังเครื่องยนต์ของ6 สูบกับ4 สูบครับ4 สูบความมันเร็วกับ เครื่อง ตัวนี้ใช้เครื่องของมิตซูครับนี่KOBELCO ตัวนี้ ใช้เครื่องของมิตซู ถ้าจำไม่ผิดก็เป็น 6D14 มั้งครับนี่ เครื่องของเจ้าคุณปูนี่ นี่ครับ เมืองการตัก เก็บภาพบรรยากาศให้ชมครับ รถดำกับหลายครับ เสียหม้อว่างานประมาณ2,000เที่ยวครับ ภาวนาบ่ให้ฝนตกก่อน แต่ว่าส่วนหนองคายดินด่วนเฮากะพูดละครับ ปล่อยให้เพิ่นถอยดินไป หนองคายดินด่วนก็หารับจอบขุดสาขุดบ่อครับขุดสาขุดบ่ออย่างเดียวครับช่วงนี้ งานดินพักไว้ก่อน โอ้เป็นตะเบิงพี่น้องเป็นตะเบิง รถอายุ 7-8 ปีครับรถอายุ30 ปีขึ้นครับนี่ คุณครับ ขนาดความจุของบุ้งกีก็ใกล้เคียงกันแล้วครับนี่200-300 เที่ยวหรือไม่มีปัญหาครับนี่ ครับผมฝากติดตามครับ เดี๋ยวจะ พาไป ชมบรรยากาศ หม่องเทครับ ฝากติดตามช่องหนองคายดินด่วนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ คลิปนี้ก็ให้เบิ้ง คร่าวๆครับ การทำงานระหว่างเจ้าคุณปู่กับ CAT320DGC ครับ นี่แหละครับ เป็นรถขนาด200ทั้งคู่ครับ ผมเบิ้งแล้วดี มันอยู่ที่คนขับมากกว่าครับ มันอยู่ที่คนควบคุมมันครับนี่ สภาพรถกับไก่กันอยู่แต่ว่าคนควบคุมมันครับ มันขึ้นอยู่ว่าไผคล่องไผชำนาญกว่า มีอย่างกับคอมเมนต์มาครับ อยากให้เฮ็ดคลิปแบบไหน ฝากติดตามครับหนองคายดินด่วน สวัสดีครับ